สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟกรุงเทพ หรือว่าหัวลำโพง คลิปนี้จะพามาดูนะครับ บรรยากาศการจัดขบวนรถไฟท่องเที่ยว ก็เป็นรถไฟสายพันธุ์ญี่ปุ่นเลยนะ ที่ทางรฟท.นะครับนำมาปรับปรุง ใช้เป็นรถไฟเพื่อการท่องเที่ยว วันนี้เขามีการจัดท่องเที่ยวไปจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ของรถไฟKIHA หนึ่งแปดสาม ที่จัดให้มีการวิ่งเพื่อการท่องเที่ยว ตรงนี้ก็เป็นบริเวณชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร ก็มีห้องพักคอยนะครับ มีผู้โดยสารรอที่จะขึ้นรถไฟ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนที่เป็นชานชาลานะครับรถไฟKIHA หนึ่งแปดสาม นะครับ จอดรอผู้โดยสารอยู่ กำลังจะเดินทางแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที กำหนดการเขาจะเดินทางประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบนาทีนะครับ ก็เป็นชานชาลาที่ห้านะครับ ไปฉะเชิงเทรา รถไฟKIHA หนึ่งแปดสาม เขาก็จอดอยู่ รอผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเดินทางแล้ว เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยเลยนะครับ ได้เลิกเปิดบริการสักทีนะ สำหรับรถไฟ มือสองจากญี่ปุ่นนะครับ KIHA หนึ่งแปดสาม ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ทางรฟท.ก็จัดรถไฟท่องเที่ยวขบวนพิเศษ สไตล์แบบญี่ปุ่นเลย ไปไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในจังหวัดฉะเชิงเทรา อิ่มอร่อย เดินช้อปสินค้ามากมายภายในชุมชน ก็จัดให้มีการท่องเที่ยวนะครับ ด้วยขบวนรถไฟสไตล์ญี่ปุ่น KIHA หนึ่งแปดสาม ในวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ โดยทางรฟท.นะครับ จัดทริป อิ่มบุญอิ่มอร่อย ช็อปคุ้มไปกับขบวนรถ KIHA หนึ่งแปดสาม แบบไปเช้าเย็นกลับ เส้นทางกรุงเทพฉะเชิงเทรากรุงเทพ รอบพิเศษ สองเที่ยว อัตราค่าบริการนะครับเต็มแม็กเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จำนวน สองร้อย ที่นั่งเท่านั้น รถ KIHA หนึ่งแปดสาม จะออกเดินทางจากสถานีกรุงเทพ หรือว่าหัวลำโพงนะครับสู่จังหวัดฉะเชิงเทราในเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที และจะกลับถึงสถานีรถไฟกรุงเทพในเวลา สิบเก้านาฬิกา โดยมีบริการอาหารเช้าสไตล์ญี่ปุ่น หรือว่าเบนโตะนะครับให้กับผู้โดยสารระหว่างการเดินทางทุกที่นั่งเลย ภายในขบวนรถนะครับก็ยังมีวิทยากรนะคอยบรรยายเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับตลอดเส้นทางรวมทั้งข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวขบวนรถไฟจะจอดให้ผู้โดยสารชมวิวทิวทัศน์ บริเวณกลางสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงด้วยนะครับ ก็แวะตรงนี้ ยี่สิบ นาที ลักษณะนะครับก็จะเป็นแบบรถไฟลอยน้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะรถไฟก็ไปจอดตรงสะพานนะครับแล้วก็มองดูวิวถ่ายภาพถ่ายรูปกัน เมื่อถึงสถานีชุมทางฉะเชิงเทราก็จะเดินทางต่อนะครับ คราวนี้ไปด้วยรถบัสนะเป็นรถบัสปรับอากาศนะครับ เพื่อไปสักการะหลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรวรารามวรวิหารตามด้วยตลาดน้ำบางคล้า ล่องเรือรอบเกาะ ชมธรรมชาติความสวยงามของแม่น้ำบางปะกงแวะพักรับประทานอาหาร หลังจากนั้นนะครับเดินทางต่อไปที่วัดจีนประชาสโมสร เล่งฮกยี่วัดจีนที่มีอายุกว่าร้อยปี วัดมังกรวัสนาหรือวัดมังกรแห่งโชค หลังจากนั้นนะครับก็จะพาไปที่ตลาดโบราณร้อยปีและวัดสมานรัตนาราม สักการะพระพิฆเนศชมพูปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่าตั๋วดูเหมือนจะราคาแพงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แต่ว่าพอมาดูนะครับการจัดงานไม่ว่าจะเป็นการจัดรถบัสนะครับสำหรับพาท่องเที่ยววิทยากรคอยบรรยายแล้วก็มีทั้งอาหาร แล้วก็ที่เที่ยวนะครับมีหลายจุดหลายที่เลยนะดูแล้วราคาไม่แพงนะครับคุ้มด้วยพาเที่ยวหลายที่ด้วยพานั่งรถบัสพานั่งเรือเที่ยวแล้วก็พาไปทานอาหาร และทางรฟท.นะครับก็มีแผนให้บริการเดินรถระยะสั้น อีกสี่เส้นทางนะก็เป็นเส้นทางแบบท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับระยะทางไปกลับไม่เกินสี่ร้อยกิโล ตอนนี้รถ KIHA ก็เตรียมตัวจะออกแล้วนะครับ ก็นำบรรยากาศมาฝากนะ วันแรกเลยนะครับที่ KIHA หนึ่งแปดสาม พานักท่องเที่ยวนะครับเดินทางท่องเที่ยว คลิปนี้ก็ไป จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไหว้พระขอพร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ